ทำเอาเอกสะดุ้งเฮือก ถ้านั่นอย่าไปแตะมันไอ้หนุ่ม ลุงแชล่มเพื่อนเก่าของแม่ เดินมาพร้อมไม้เท้าใบหน้าราบเรียบและตะแหลมคม เขามองผ้าผืนนั้นด้วยแววตาหวาดระแวง ก่อนพูดต่อ ของแบบนี้เขาว่าเป็นของต้องห้าม เหยียบเข้าไปชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย เอกหัวเราะเบาๆแล้วตอบไปอย่างไม่สนใจ ลุงจะเชื่ออะไรแบบนั้น ผ้าเก่าๆเอง เขาหันหลังเดินกลับเข้าบ้านโดยไม่รู้ว่าขณะนั้น ผ้าขาวที่เขาโยนทิ้งไว้กำลังขยับเล็กน้อย เหมือนมีชีวิต คืนนั้นฝนตกโปรยปราย เสียงกบเขียดร้องระงม เอกนั่งอยู่บนชั้นสองของบ้าน พยายามจัดข้าวของให้เรียบร้อย เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากใต้ถุนบ้าน เขาชะงักแล้วงี่หูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีใครเดินลากอะไรบางอย่าง ผ่านพื้นไม้ เขาคว้าไฟฉายลงไปตรวจดู แต่ใต้ถุนกลับว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีร่องรอยว่ามีสิ่งใดเคลื่อนไหว แต่เมื่อเอกเงยหน้าขึ้นกลับพบว่า มีผ้าขาวพาดอยู่บนราวไม้